เป็นคนเกิด อย่าเป็นคน
เล่นหมอดีกว่า
ทรมาน
พอดีผมจนครับผมไม่มีจะกินฉันมีไอ้หลักฉันมีอีกาแล้วก็มี น้ำหอมมีไอ้ตัวเปิดวาร์ปแล้วก็มีเข้าภาพสุสานอ่ะ
ทำไมนายไม่เอาไอดีหลักมาล่ะ
ฉันไม่รู้ว่ามันคืออันไหนไง
เออเออสุ่มๆไปเถอะ แล้วนายจะมีหลายไอดีทำไมเนี่ย
ไม่รู้จะไปรู้ปะล่ะน่าจะเป็นปิดน้ำมาแหละ ความทรงจำของเรียน
แม่นี่เหรอเจอคุณแม่
เจอคุณแม่
อ้าวฉันอยู่ที่นี่ได้ไง
<laughs> ฉันจะอุ้มนายไปตรงนู้นมาซ่อมตรงนี้เฮ้ยวิ่งตาบอดแล้วมันดูไม่ดีใช่ป่ะฉันอุ้มแม่งเลยเดี๋ยวฉันไปอุ้มหมอด้วยเดี๋ยวไปหาหมอก่อน
ตรงไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าซ่อมซ่อมตรงนี้ไปเดี๋ยวไปหาหมอแบบหมอ
ไว้แต่แล้วคุณแม่นี่คุณแม่เป็นบอทไหมเนี่ยเชื่อว่าคุณแม่เป็นบอทว่ะ
หมอหมออยู่ไหนหาหมอไม่เจอเฮ้ยหัวใจเต้นตึกตัก
บท หาไม่เจอ
หมออยู่โรงพยาบาล
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆแป๊บนึงเดี๋ยวจะพาไปหาไอ้ตาบอดเฮ้ยตาบอดหมอกำลังไปหา
ยังอยู่
เอ้ยฆาตกรไม่เห็นเราแล้วพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนทำใจดีๆไว้
ตามเรามาแล้ว
ฮะติดอะไร
เฮ้ยติด
ตริติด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 
เฮ้ยเชี่ยปึ๊บ
ติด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 
อ้าวบอทนี่หว่า เฮ้ยก้าอยู่ไหนวะตรงนั้นใช่ไหมฉันฉันแบกหมอไปหาเดี๋ยวไปหาแม่มดสาวโอ้ยทำไมเกมนี้มันง่ายจังเลยวะ
เอ๊ะ
ก้าก้าอย่าทำให้จิตใจเราหม่นหมองเพราะว่าหิมะได้ไหม
อะไรไปเนี่ย
อ้าวช่วยด้วยอ่า
โดนตามแล้วหนูจะตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมเอง อย่าซ่อมอย่าซ่อมก้าอย่าซ่อมอย่าซ่อมเองออกไปออกไป
เราไม่ได้ซ่อมเราเราไม่ได้ซ่อมเราไม่ได้ซ่อม
ออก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 ไอ้ก้าอย่านายไปช่วยหมอไป
พี่มาอุ้มหนู
อืมไม่
ฉันต้องปรับเทียบสมบูรณ์แบบทั้งสองรอบไปนะเว้ย
ต้องต้องอะไรนะ
ปรับเทียบสมบูรณ์แบบสองรอบไปนะเว้ยไม่ใช่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วที่ไหนแม่งแย่วะ ไปหาหมอดีกว่า
น้องกามจะด้วย
เปิดประตู
เดี๋ยวฮิวให้
มีการเปิดศึกหิมะตรงหน้าประตู
ฮิวหน่อยฮิวผมที
พี่ออกเถอะ
พาเพื่อนมาด้วยจะพาเพื่อนมาด้วยเนี่ยพาเพื่อนมาด้วย
ฟาดชันฟาดชันสีฟาดชันไปละบ๊ายบาย
เออรูปรูป คำคำเอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> อ้า แล้วอะไรคือการโดนหน้าคนเดียววะเนี่ย
ลาก่อนเพื่อน
พี่เกดอ่ะเล่นน่ะ
แล้วทำไมไม่มีใครฮิวเลยถ้าฮิวตะกี้น่าจะรอด
เออ
ก็ฮิวแล้วเมื่อกี้
อยู่
เมื่อกี้มัน
ไอ้ก้าไหนฮิวช้า
ไม่ไม่ไม่
ก็ใครให้ตาบอดฮิว
คือคือการ
แม่งบินคนเดียวเลย
คือการจะช่วยอยู่เว้ยแต่เท้ามันออกประตูไปแล้วแล้วตัวละครมันก็ออกไปเลยอ่ะ